สวัสดีค่ะ เดือนค่ะ กับช่องผู้หญิงใช้รถค่ะ วันนี้หนึ่งก็จะพาทุกท่านนะคะ มาชม Toyota C H R รุ่นปรับปรุงใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เขาบอกว่า Toyota C H R ใหม่ตัวนี้นะคะ มีฟังก์ชันการใช้งานดีๆ เพิ่มเติมจากรุ่นเก่ามาเยอะให้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงในเรื่องของราคา สี เทคโนโลยีฟังก์ชันการใช้งาน หลากหลายรูปแบบทำให้การใช้งานของรถคันนี้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น มีอะไรบ้าง วันนี้เดือนจะพาทุกท่านไปชมแบบเจาะลึกกันเลยค่ะ ไปดูกันค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ เราต้องบอกว่าในเรื่องของดีไซน์เนี่ยเราไม่ได้มีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ยังคงความเอกลักษณ์ในเรื่องของการเป็นสไตล์รถคูเป้ให้เหมือนเดิม C H R ย่อมาจากคำว่า Coupe High Rider นะคะ ก็เป็นรถเก๋งสไตล์ยกสูง เอส ยู วี และที่สำคัญช่วงล่างของคันนี้นะคะ มีความหนึบนุ่มนวลในการใช้งาน เพราะว่าช่วงล่างเราใช้แบบ Double Wishbone หรืออิสระปีกนกคู่ ฉะนั้นให้สมรรถนะในการทรงตัวเกาะถนนและเข้าโค้งเป็นอย่างดีค่ะนะส่วนในเรื่องของดีไซน์ค่ะ เอกลักษณ์ของ Toyota C H R ค่ะ ยังคงไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แบบ Full แอล อี ดี เลยนะคะ คือไฟหน้าแบบรูปเต็ม รวมทั้งในส่วนของไฟหน้านี่ค่ะ คุณสมบัติพิเศษเลยก็คือช่วยส่องสว่างเวลาค่ำคืนนะคะ และช่วยลดแสงรบกวนให้กับรถฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยและเพิ่มทัศนวิสัยได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของ Toyota C H R นะคะ มีขนาดกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เป็นการทำงานผสมผสานกันระหว่างพลังงานจากเครื่องยนต์และพลังงานจากมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลวัตต์ด้วยกันนะคะ และอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลต่อลิตร ประหยัดน้ำมันมากขนาดนี้ต้องมาลองใช้ดูนะคะ ในการปรับปรุงครั้งนี้เรามีการปรับปรุงรุ่นราคาและสีด้วยนะคะ รุ่นที่เราจำหน่ายค่ะจะมีเพียงแค่หนึ่งรุ่นเท่านั้น นั่นก็คือ Hybrid Premium Safety นะคะ ราคาปรับลดลงมาถึง สองหมื่น บาทด้วยกัน จากเดิมราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ ปัจจุบันวางจำหน่ายที่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ลดลงมาแบบนี้แต่เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานมากขึ้นนะคะ รับรองว่าได้กำไรในการใช้งานแน่นอน รวมถึงสีค่ะ สีที่เราปรับปรุงมานะคะ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า สีด้วยกัน แต่แบ่งเป็น สอง สไตล์นะคะ สไตล์หลังคาดำและสไตล์หลังคาสี silver นะคะ หลังคาดำแบ่งออกเป็น สาม สี นั่นก็คือแดงหลังคาดำนะคะ บรอนซ์เงินหลังคาดำและขาวหลังคาดำค่ะ หลังคาสี silver นะคะ จะมีด้วยกัน สอง สีค่ะ นั่นก็คือสีน้ำเงินหลังคา silver และสีดำหลังคา silver เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถจริงๆเลยนะคะ ในส่วนของสีของหลังคานะคะ เราจะบอกว่า สีเนี่ยจะทำหลังคาเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นสีดำนะคะ เขาก็จะเริ่มแต่โครงเสา A ขึ้นมาจนถึงหลังคาทั้งหมดนะคะ ไปถึงสปอยเลอร์ด้านหลัง และที่สำคัญค่ะ ตัวกระจกมองข้างนี้นะคะ ก็ยังทำสีดำเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นด้วย และถ้าเป็นสี silver ล่ะ สี silver ก็ยังคงเป็นสี silver ตั้งแต่กระจกมองข้างไปถึงหลังคาเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งจะตัดกับสีตัวรถเพิ่มความสปอร์ตน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ ในเรื่องของเทคโนโลยีค่ะที่มีการปรับปรุงใหม่นะคะ ต้องบอกว่ามีการปรับปรุงให้เหมาะสมกับการใช้งานของคนยุคใหม่ในปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบ T-Connect ที่รองรับการเชื่อมต่อความบันเทิง ผ่านหน้าจอตัวรถและเชื่อมต่อกับระบบมือถือของเรานะคะ รวมถึงการใช้งานผ่านฟังก์ชัน Apple Car Play หรือ Android Auto ก็สามารถใช้งานได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วในระบบ T-Connect ค่ะ ยังเชื่อมต่อกับโปรแกรม PHYD หรือขับดีลดให้นะคะ ช่วยให้ผู้ใช้รถเนี่ยสามารถจ่ายประกันที่ถูกลงด้วยนะคะ เดี๋ยวตามกันไปดูค่ะว่าฟังก์ชันนี้มันอยู่ตรงไหนกันไปดูค่ะ เทคโนโลยีใหม่อย่างหนึ่งที่ Toyota นำมานั้นก็คือการปรับปรุงหน้าจอใหม่ค่ะ ปรับปรุงหน้าจอให้มีขนาด เจ็ด นิ้ว แต่รุ่นนี้นะคะจะไม่มีการใส่แผ่น ซี ดี เข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นหน้าจอสัมผัสที่รองรับกับระบบ Apple Car Play เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ที่เน้นความบันเทิงนะคะ อย่างเช่นต้องการดูหนังฟังเพลงผ่านมือถือ แล้วสามารถลิงก์กับหน้าจอได้เลยนะคะ แต่ว่าการดูหน้าจอหรือดูหนังนะคะ เราสามารถดูได้แค่ตอนช่วงรถจอดเท่านั้น แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถดูได้นั่นก็คือ Google Map สามารถนำทางให้เราไปที่ไหนก็ได้ อย่างเช่นราชบุรีอยากไปเที่ยวซีนารีก็ให้ Google Map พาไปได้เลยนะคะทำงานของระบบเครื่องเสียงนี้นะคะ ไม่ได้รองรับเฉพาะระบบ iOS เท่านั้นนะคะ ยังรองรับระบบ Android Auto ด้วยนะคะ แต่วิธีการใช้งานยังคงใช้เหมือนกันนั่นก็คือต้องมีสายนะคะ สาย ยู เอส บี เชื่อมต่อกับโทรศัพท์เรานั่นเองนะคะ วิธีการใช้งานในส่วนของ iPhone หรือคือหรือ iOS นะคะ เพียงแค่เสียบสายเข้าไป ที่ตัวเครื่องนะคะ กับตัวเครื่องเล่นแค่นี้เองนะคะ ระบบก็จะเข้าสู่หน้าจอของ Apple CarPlay แล้วนะคะ ส่วน Android Auto ก็ฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันค่ะ ที่สำคัญขอเน้นนะคะ เพื่อ ให้การเชื่อมต่อมีเสถียรนะคะ ควรใช้สายแท้ของรุ่นโทรศัพท์เท่านั้นค่ะระบบความปลอดภัยใหม่ที่ Toyota ใส่มาให้นะคะ นั่นคือ Toyota Safety Sense ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ อย่าง และที่เราปรับปรุงใหม่ หนึ่ง อย่างที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือตัว Dynamic Radar Cruise Control แบบ All Speed แต่เดี๋ยวนี้เราจะพูดถึงทีหลังเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวสำคัญ ขอกล่าวถึงส่วนประกอบอื่น ๆ ที่ที่มีมาให้ใน Toyota Safety Sense ก่อน นั่นก็คือระบบ พี ซี เอส หรือระบบความปลอดภัยก่อนการชนค่ะ เรดาร์นะคะจะทำการตรวจจับรถที่อยู่ด้านหน้า พร้อมทำการส่งสัญญาณเตือนช่วยเบรกเพื่อลดโอกาสและความรุนแรงเมื่อเกิดอุบัติเหตุทำให้ผู้ขับสามารถขับรถได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย Lane Departure Alert หรือ LDA ค่ะ ก็คือระบบจะเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยหน่วงกลับอัตโนมัติ อีกทั้งความล้ำหน้านี้นะคะ เมื่อคุณขับรถออกนอกช่องทางโดยไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว หรือเบี่ยงรถออกนอกเลนโดยไม่ได้ตั้งใจ ระบบจะส่งสัญญาณเตือนที่หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี และพวงมาลัยจะทำการหน่วงกลับโดยอัตโนมัติ ทำให้คุณขับรถได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยอีกแล้วค่ะ ระบบไฟหน้า Auto High Beam ค่ะ หรือ เอ เอช บี คือระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ระบบจะทำการปรับลดไฟสูงให้เป็นไฟต่ำโดยอัตโนมัติ เมื่อตรวจจับได้ว่ารถมีการสวนทางหรือมีรถด้านหน้า เพื่อไม่ให้แสงไฟแยงตารถร่วมทาง และปรับเป็นไฟสูงอัตโนมัติเมื่อขับขี่ในที่มืด สะดวกสบายขนาดนี้ไม่ต้องขับเองก็ได้ไหมคะ และตัวที่สำคัญนะคะ นั่นคือระบบ Dynamic Radar Cruise Control แบบ All Speed ที่มีการปรับปรุงเพิ่มเติมมาจากรุ่นเดิมนะคะ คือระบบตัวนี้เนี่ยจะทำการควบคุมความเร็วให้คงที่ พร้อมตรวจจับรถที่อยู่ด้านหน้าด้วยเรดาร์และลดความเร็วโดยอัตโนมัติ เพื่อรักษาระยะห่างที่ปลอดภัย และเร่งความเร็วกลับสู่ระดับที่ตั้งไว้โดยอัตโนมัติ เมื่อไม่มีรถขวางหน้า หรือเพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้นเมื่อขับรถทางไกล ถ้าหากว่าล็อกความเร็วไว้แล้วนะคะ รถจะปรับระดับความเร็วโดยอัตโนมัติ ถึงขั้นที่รถจอดติดไฟแดงนะคะ ระบบก็ยังไม่ไม่ปรับยกเลิกเองโดยอัตโนมัติค่ะ ผู้ขับยังสามารถขับด้วยระบบล็อกความเร็วต่อไปได้
นอกจากนี้ค่ะ ในเจ้า Toyota C-HR รุ่นปรับปรุงใหม่ค่ะ ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชัน นั่นก็คือระบบ LTA หรือ Lane Taxing Assist ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการควบคุมรถให้อยู่กึ่งกลางเลนค่ะ และจะทำงานควบคู่กับตัว ดี อาร์ ซี ซี หรือ Dynamic Radar Cruise Control นะคะทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อีกหนึ่งเทคโนโลยีการเชื่อมต่อของ Toyota C-HR นี้นะคะ นั่นก็คือเทคโนโลยี T-Connect นะ T-Connect นะคะ จะทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อระหว่างผู้ขับกับตัวรถนะคะ กับระบบโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะคะ จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้ขับในการนำทางนะคะ หรือบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หรือระบบตรวจสอบตำแหน่งรถยนต์ และช่วยค้นหาพิกัดรถในกรณีที่รถถูกโจรกรรม หรือบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หรือบริการ call center ผู้มีผู้ช่วยส่วนตัว คอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แม้กระทั่งรถเสียนะคะ ก็จะมีการแจ้งพิกัดของตัวรถให้กับทาง call center เราทราบ และก็มาช่วยเหลือเราได้อย่างทันท่วงทีค่ะ อีกหนึ่งบริการนะคะที่เพิ่มเข้ามาในรถยนต์ Toyota C-HR รุ่นนี้ก็คือประกันภัยขับดีลดให้หรือ Pay How You Drive ถ้าเกิดคุณขับดีนะคะ ใช้ไมล์รถน้อย เบี้ยประกันปี สอง จะถูกลดให้โดยอัตโนมัติเลยค่ะ โดยการคำนวณจากพฤติกรรมการขับและระยะทางนะคะ ทั้งสองอย่างรวมกันคุณจะได้ส่วนลดสูงสุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ โดยระยะทางคิดคำนวณส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และคำนวณพฤติกรรมการขับอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ จะได้มาจากการ ขับแบบไม่หักเลี้ยวกระทันหันนะคะ ไม่เบรกกระทันหัน หรือไม่เหยียบคันเร่งกระทันหันนะคะถ้าเกิดขับดีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบี้ยประกันปี สอง ลดให้ไปเลยค่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองอย่างรวมกันเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขับดีลดให้จ่ายประกันถูกแบบนี้คุ้มค่าที่สุดแล้วค่ะ สรุปแล้วนะคะ Toyota C H R ค่ะ ได้มีการปรับเพิ่มและยกระดับสเปคของเทคโนโลยีใหม่ เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนใช้งานในยุคปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาสีใหม่นะคะ และเทคโนโลยี Apple Car Play Toyota Safety Sense ที่ช่วย ทำให้ผู้ขับสามารถขับรถได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยนะคะ จนถึงระดับรถหยุดนิ่งเลยนะคะ รวมถึงระบบประกันภัยที่ขับดีลดให้ Pay How Sure Die นะคะ ขับดีลดให้ประกันภัยปี สอง ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ ทุกอย่างนี้มีใน Toyota C H R นะคะ ไม่ลองใช้ไม่ได้แล้วนะคะ ทาง Toyota ธีรชัยเรานะคะ มีให้ทดลองขับได้ถึง สาม สาขาด้วยกันนะคะ วันไหนว่างเรียนเชิญนะคะ และฝากกดไลค์กดติดตามในเพจผู้หญิงใช้รถ ในคลิปหน้าและคลิปถัดไปและมีอะไรมาฝากฝากติดตามไว้ชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ